มาอีกถึงหนึ่งเรื่องนะครับกับข่าวประชาสัมพันธ์นะครับที่ต้องบอกว่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับสำหรับการที่เราจะไปร่วมสัมผัสความมหัศจรรย์แห่งการให้นะครับของงานออกร้านคณะภริยาท่านทูตนะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ 58 แล้วนะครับภายใต้แนวคิด Miracle of Giving มหัศจรรย์แห่งการให้ไม่หยุดช็อปครับก็จะมีการเริ่มนะครับในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคมนะครับก็ไปร่วมกันได้นะครับโดยทาง Donation Hub สภากาชาดไทยนะครับร่วมกับคณะภริยาท่านทูตขออภัยครับคณะภริยาทูตประจำประเทศไทยนะครับโดยนางปรัชญาสิงห์ภริยาเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอินเดียประจำประเทศไทยนะครับประธานคณะกรรมการจัดงานออกร้านคณะภริยาทูตประจำปี 2568 นะครับก็ได้มีการกำหนดจัดงานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ 58 ครับภายใต้แนวคิด Miracle of Giving มหัศจรรย์แห่งการให้ไม่หยุดช็อปนะครับในวันที่ 27 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 2 มีนาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาไปจนถึง 20 นาฬิกานะครับณบริเวณพารากอนฮอลล์ชั้น 5 สยามพารากอนนะครับพิเศษก็จะมีสินค้านะครับมากมายเลยให้กับได้เลือกช็อปชิมนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าจากต่างประเทศด้วยนะครับรวมถึงสินค้าที่เป็นสินค้าพื้นเมืองนะครับของทางสถานทูตต่างๆนะครับตรงนี้ก็ไปร่วมช็อปกันได้นะครับก็สามารถไปร่วมงานนี้ได้นะครับที่สยามพารากอนชั้น 5 นะครับแล้วก็ใครที่ไปไม่ได้ก็สามารถช็อปกันได้นะครับบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ www.iredcross.org นะครับก็เปิดจำหน่ายบัตรด้วยนะครับเป็น Early Bird Early Bird ก็คือซื้อก่อนที่จะไปร่วมงานจริงได้ก็จะราคาถูกกว่าปกตินะครับอยู่ที่
อืม โอ้
40 บาทนะครับซึ่งถ้าไปร่วมที่งานเนี่ยก็จะราคา 50 บาท
ครับ
นะครับแต่ถ้าออนไลน์เนี่ยจะอยู่ที่ 40 บาทนะครับก็ไปซื้อกันได้จนถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์นะครับแล้วก็วันงานจริงๆเนี่ยก็คือ 27 ถึง 2 มีนาคมนะครับ 27 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคมก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับไปร่วมงานนี้นะครับสำหรับงานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ 58 ภายใต้แนวคิด Miracle of Giving มหัศจรรย์แห่งการให้ไม่หยุดช็อปครับ
ครับจัดที่ไหนนะฮะ
จัดที่สยามพารากอนชั้น 5 นะครับไปได้เลยนะครับ27 กุมภาพันธ์ถึง 2 มีนาคมนะครับ 10 นาฬิกาจนถึง 20 นาฬิกาสยามพารากอนชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอนครับ
มีสลากด้วย
มีสลากด้วย
สลากออกร้านภริยาทูต
ถูกต้องครับ
แหมรางวัลใหญ่คืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ย
พอมีรางวัลให้ลุ้น
ใหญ่แน่นอนอ่ะ
ถ้ามีรางวัลให้ลุ้นเนี่ยก็อยากไปนะ
ผมชอบอะไรที่มันลุ้นๆนะฮะไปกันได้ฮะ27กุมภาถึง2มีนา
<laughs> ครับ ครับ
10โมงเช้าถึง2ทุ่มที่ชั้น5สยามพารากอนครับกับงาน
กับงานที่มีชื่อว่า Miracle of Giving ครับมหัศจรรย์แห่งการให้ไม่หยุดช็อปครับ
ครับ